ห้า สัญญาณเตือนที่ร่างกายกำลังจะบอกว่าเริ่มทานอาหารเสริมได้แล้ว นอนพอก็ยังเพลีย ตื่นมาก็ยังล้า อย่าปล่อยผ่านครับ เพราะนี่คือ ห้า สัญญาณที่ร่างกายกำลังบอกคุณว่าอาหารหลักอย่างเดียวไม่พอแล้ว หนึ่ง ตื่นมาแล้วเพลีย แม้จะนอนครบ แปด ชั่วโมง แต่ถ้าระดับโคเอนไซม์ คิว สิบ หรือวิตามิน บี ในเซลล์ต่ำ โรงงานพลังงานจะทำงานไม่ไหว และทำให้คุณรู้สึกแบตหมดตลอดเวลาครับ สอง สมองล้า คิดงานไม่ออก ถ้าเริ่มขี้ลืม โฟกัสไม่ได้ นี่คือสัญญาณว่าสมองขาดโอเมก้า สาม หรือวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งเป็นโครงสร้างหลักของระบบประสาทครับ สาม ปวดเมื่อยตามตัว หรือตะคริวกินบ่อย โดยเฉพาะคนออกกำลังกาย ถ้ากล้ามเนื้อล้าข้ามวัน หรือเป็นตะคริวบ่อยๆ ร่างกายอาจกำลังโหยหาแมกนีเซียมครับ สี่ ผิวแห้งกร้าน ผมร่วง และเล็บเปราะ ปกติสารอาหารจะไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญก่อนเสมอครับ ถ้าผิวพัง แสดงว่าคอลลาเจน ซิงค์ หรือไบโอติน ในร่างกายเริ่มติดลบแล้วนะครับ ห้า ท้องอืด อาหารไม่ย่อย ถ้ากินอะไรก็แน่นท้อง แปลว่าเอนไซม์ หรือโปรไบโอติกในลำไส้เริ่มน้อยลง ส่งผลต่อการดูดซึมสารอาหารทั้งหมดในร่างกายครับ ใครมีอาการตรงกับข้อไหนบ้าง พิมพ์บอกหน่อยนะครับ ให้จำไว้ว่าการเสริมที่ถูกจุด คือการลงทุนที่คุ้มที่สุดครับ